Welcome back to the channel MotorAura Honda HR-V ปี 2026 ไม่ได้พยายามทำให้คุณตื่นเต้น ตั้งแต่ไม่กี่วินาทีแรก และนั่นคือจุดประสงค์ที่แท้จริงของมันแทนที่จะไล่ตามกระแสหรือสร้างภาพลักษณ์ด้านสมรรถนะที่เกินจริง Honda วางตำแหน่ง HR-V ให้เป็นรถสำหรับคนที่ต้องการความสงบความสม่ำเสมอ และความมั่นใจทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย รถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานในชีวิตประจำวันมากกว่าช่วงเวลาหวือหวามอบประสบการณ์การขับขี่ที่คาดเดาได้ง่าย และให้ความรู้สึกอุ่นใจไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองที่การจราจรหนาแน่นทำธุระในแต่ละวันหรือขับแบบสบายๆในวันหยุดสุดสัปดาห์ HR-V ให้ความสำคัญกับความนุ่มนวลและการควบคุมที่มั่นคงทันทีที่นั่งเข้าไปในห้องโดยสารแนวคิดนี้ก็ชัดเจน ด้วยการจัดวางที่เรียบสะอาด และการควบคุมที่ใช้งานง่าย ช่วยให้ผู้ขับรู้สึกคุ้นเคยและผ่อนคลายได้อย่างรวดเร็ว ราคาของ Honda HR-V ปี 2026 ในสหรัฐอเมริกาเริ่มต้นที่ 27,595 ดอลลาร์ และขยับขึ้นไปถึง 31,445 ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ในบรรดารุ่นทั้งหมด รุ่นสปอร์ตถือเป็นจุดสมดุลที่ดีระหว่างราคาและออปชั่น โดยยังคงราคาไม่เกิน 30,000 ดอลลาร์ รุ่นนี้เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานประจำวันด้วยระบบสตาร์ทรถจากระยะไกลเบาะนั่งคู่หน้า พร้อมระบบทำความร้อนระบบเสียง 6 ลำโพง และกุญแจอัจฉริยะแบบไม่ต้องใช้กุญแจในด้านรูปลักษณ์รุ่นสปอร์ตมาพร้อมล้อสีดำขนาด 18 นิ้ว ช่วยเสริมบุคลิก ให้รถดูมั่นใจและแข็งแรงมากขึ้นระบบ ขับเคลื่อน4ล้อยังคงมีให้เลือกในทุกรุ่นย่อย โดยเพิ่มราคาอีก 1,500 ดอลลาร์สำหรับผู้ที่ต้องการการยึดเกาะถนนที่ดีขึ้นในสภาพถนนที่หลากหลาย สำหรับปี 2026 Honda มุ่งเน้นการปรับปรุงที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานจริงมากกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หน้าจอ Infotainment ขนาด 9 นิ้วกลายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นย่อยทำให้ไม่จำเป็นต้องอัปเกรด เพื่อให้ได้เทคโนโลยีจอแสดงผลที่ทันสมัยระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีมาให้ครบ พร้อมแท่นชาร์จ โทรศัพท์แบบไร้สายที่ช่วยลดความยุ่งเหยิงของสายไฟแม้แต่รุ่น เริ่มต้นอย่าง LX ก็ได้รับกระจกหลังแบบทึบแสง ส่วนรุ่นสูงขึ้นไปจะมีรายละเอียดที่ประณีตมากขึ้น เช่นล้อ 18 นิ้วดีไซน์ใหม่ ตกแต่งพวงมาลัยด้วยสีเงินปุ่มควบคุมระบบปรับอากาศ แบบมีไฟส่องสว่างและไฟบริเวณพื้นที่วางเท้า ด้านหน้าอย่างนุ่มนวลภายนอกมีสีใหม่ อย่าง Boost Blue Pearl และเปลี่ยนสีเงินเดิม เป็น Solar Reflection Metallic รุ่นสปอร์ตยังเพิ่มตราสัญลักษณ์ท้ายรถสีดำเงา ช่วยเสริมลุคสปอร์ตเล็กน้อย โดยไม่ทำลายความเรียบง่ายของตัวรถ ใต้ฝากระโปรง HR-V ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 2.0 ลิตร ให้กำลัง 158 แรงม้ากำลังนี้เพียงพอสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวันแต่เมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวรถแล้ว จะรู้สึกว่าค่อนข้างพอเหมาะมากกว่าจัดจ้านการส่งกำลังเป็นไปอย่างนุ่มนวลและสม่ำเสมอ โดยเกียร์อัตโนมัติแบบแปรผันต่อเนื่องถูกปรับจูนมาเพื่อเน้นความประหยัด และความเรียบเนียนมากกว่าความเร่งเร้า รุ่นขับเคลื่อนล้อหน้ามา เป็นมาตรฐาน และมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อให้เลือก เมื่อเร่งแซงแรงๆเสียงเครื่องยนต์จะชัดเจนขึ้น แต่ไม่ได้ให้ความรู้สึกดึงตัวไปข้างหน้าอย.
5 รุนแรงจากการทดสอบ HR-V ทำอัตราเร่ง 0 ถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมงได้ในเวลา 9.4 วินาที ซึ่งช้ากว่าคู่แข่งหลายรุ่นในกลุ่มเดียวกัน ด้านความประหยัดน้ำมันยังคงเป็นจุดเด่นสำคัญของ HR-V รุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าทำอัตราสิ้นเปลืองประมาณ 26 ไมล์ต่อแกลลอนในเมือง และ 32 ไมล์ต่อแกลลอนบนทางหลวง ส่วนรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อจะลดลงเล็กน้อยที่ 25 ในเมือง และ 30 บนทางหลวง ในการขับขี่จริงบนทางหลวง ที่ความเร็ว 75 ไมล์ต่อชั่วโมงรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อสามารถทำได้ราว 32 ไมล์ต่อแกลลอน และมีระยะทางขับขี่ประมาณ 440 ไมล์ต่อการเติมน้ำมันหนึ่ง ถังภายในห้องโดยสารได้รับแรงบันดาลใจจาก Honda Civic โดยเน้นความเรียบง่ายการใช้งานที่สะดวก และความสบายในระยะยาวเบาะนั่ง รองรับได้ดีสำหรับการเดินทางไกลปุ่มควบคุมเข้าใจง่าย และพื้นที่เก็บของถูกจัดวางอย่างเหมาะสมพื้นที่เก็บสัมภาระถือว่าแข่งขันได้ในกลุ่มสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ 7 ใบเมื่อพับเบาะหลังขึ้น และสูงสุดถึง 22 ใบเมื่อพับเบาะลงด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยความประหยัดที่โดดเด่น และการมุ่งเน้นด้านความสบาย และความน่าเชื่อถือ Honda HR-V ปี 2026 ยังคงเหมาะสำหรับผู้ขับที่ให้ความสำคัญกับความอุ่นใจ และการใช้งานจริงในทุกวันมากกว่าสมรรถนะที่หวือหวา